สดๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะณสนาม ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์นะฮะกับรุ่นที่ 2 ที่เราได้จัดการแข่งขันนะฮะ C37 นะฮะ Retro Club Thailand ใครที่ชื่นชอบรถที่ต่ำกว่าปี 86 นะฮะดูรุ่นนี้เลยนะฮะ เป็นไอดอลของใครหลายๆคนที่ชื่นชอบรถสไตล์เรโทรนะฮะทั้ง Japan ทั้งยูโรนะฮะรับชมรุ่นนี้ได้เลยนะฮะ หลังจากที่จบการแข่งขันในรุ่น C37 นี้นะฮะก็จะเป็น C18 Racing Car Penlight นะฮะเตรียมตัวไว้เลยนะฮะ C18 Racing Car Penlight นะฮะรีบไปติดทรานสปอนเดอร์นะฮะคนที่รับชมอยู่ในขณะนี้ในเพจ Racing Car Thailand เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ นี่ก็เป็นรุ่นที่ 2 นะฮะ นะฮะผู้ที่ชื่นชอบรถสไตล์นี้ล่ะครับแม่ KE สวยๆอย่างนี้ฮะ ต้องรับชมกันเลยนะมีทั้ง KE นะฮะมีทั้งนิสสันนะฮะเป็นนิสสัน เบตตี้บอยนะฮะ แล้วก็มีน่าจะมี E30 อยู่หรือเปล่านะครับเป็นสไตล์ยูโรเดี๋ยวมาดูนะฮะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็น โตโยต้ากับนิสสันนะฮะอ้าวมีแล้วนะฮะรถ เต่าเฮอร์บี้สีชมพู1คันสวยจริงๆนะฮะ รถแข่งขันทั้งหมดนะฮะ24 คันด้วยกันเอานะกดไลค์กดแชร์เพจ Racing Car Thailand กันด้วยนะฮะนี่เป็นเพียงรุ่นที่2นะฮะ ของบรรดา car club
แหม สุดยอดครับพี่โม รถ ในรุ่นแรกนี่ก็มันกันสุดยอดเลยนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะ
ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราขอขอบคุณ
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนดีกว่านะฮะขอบคุณนะฮะยางโตโยไทยโดยบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนะฮะ
ครับผม ครับรถยนต์อีซูซุครับ
ครับ Vice Automotive Liquid นะฮะ
ช่องนิว18ครับ
ครับ ECU Shop
NV ยางยนต์ครับ
VVP 4x4 ครับ
BRC Racing Cut ครับ
คณะป้อนวิศาสตร์
Nitto Racing Performance ครับ
รวมไปถึงร้านกริปบาย ร้านกริปบายเมกะไทยมินบุรีหนองจอกนะฮะ
ครับผม ครับ ครับแหมเรียกว่าสนามนี้ นะครับโอ้โหนี่วอร์มฮะ
อ๋อเฮียนี่แค่วอร์มใจเย็
นั่นวอร์มฮะ วอร์มฮะนี่แหละฮะผมบอกแล้วว่าเช้าฮะ
น คืออุณหภูมิมันเย็นด้วยต้องขอบอกแล้วการวอร์มอย่างนี้แล้วถ้ายางยังร้อนไม่ได้ที่เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ นี่แหละครับ อ่ะดูไว้ครับพี่น้องนักแข่งครับช่วงเช้าๆนะและด้วยอันนี้ด้วยฮะตื่นเช้าฮะนักแข่งยังเบลออยู่ฮะ พวกเหวี่ยงซะเหนื่อยเลย
นี่ครับรายชื่อนักแข่งนะสาพรขำพัก ในรุ่นของ Open Pro นะเอกพจน์ปิ่นทองในคลาส 2,000 ซีซีนะการทำเที่ยงคลาส 1,600 ซีซีสุเทพพิงเพาะพันในคลาสของ 1,500 ซีซีนะฮะธานีสนอดนตรีวิ่งอยู่ในคลาส 2,000 ซีซีเอกพันธ์โมสันเทียวิ่งอยู่ในคลาสของ 1,600 ซีซีธนกฤตรีดอุไรวิ่งอยู่ในคลาส 1,600 ซีซีอภินันท์มีโภคีนะฮะวิ่งอยู่ในคลาส 2,000 ซีซี ปรีชาสายแสงนะฮะ 2,000 ซีซีนะครับธนกฤษแข็งเขตการนะ 1,600 ซีซีเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลนี่คือรถเต่าสีชมพูนะฮะวิ่งอยู่ในรุ่นของ Open Pro นะฮะ
ครับ
โอ้ รถแข่งทั้งหมด 24 คัน
โอ้โห เยอะจริงๆครับ สวัสดีฮะ
เยอะจริงๆ
โอ้โห นี่มีเข้ามาเนี่ยเขาบอก อเมริกาชัดเจนครับผมคุณเจมส์นะ โอ้โห ดูถึงอเมริกาเลยเหรอ
ดูอยู่กับใครเอ่ย
ครับ เอาสวัสดีครับคุณเปามังกรทองมือดีจากพระนครครับ
Test
อ๋อ
สวัสดี
เมื่อ
นี่เจ้า
ครับ
กี้
เปานี่ขับ 190E
ทีมของจิมมี่ที่กระจกแตก
นะฮะ
อ๋อครับ
นะครับ สติ๊กเกอร์คาดหน้าสติ๊กเกอร์หน้ารถมาแล้วนะฮะไปรับที่ ก่อน pit หนึ่งได้เลยนะครับ ทีมของจิมมี่ที่กระจกแตกหมายเลข54นะฮะ
มาดูตอนนี้รถแข่งกำลังเข้าสู่ grid start นะฮะ
ทีมสติ๊กเกอร์มาแล้วนะครับไปรับได้เลยนะครับจะได้ ถูกต้องตามกติกาทุกเรื่องนะครับ
สุดยอดครับ ตอนนี้กำลังเข้า grid start นะฮะ รถทั้งหมด 24 คันนะครับ รถทั้งหมด 24 คันนะครับ โอ้โห พี่โมฮะ
เสียงยังคงชัดเจนอยู่ไหมขอ test ระบบเสียงนิดนึงนะฮะ
ได้ ทักทายครับพี่น้องที่เข้ามาใน live streaming ทางเพจ Racing Car Thailand Channel นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ ดูอยู่ที่ไหนนะฮะ สัญญาณภาพเป็นอย่างไร ฝากบอกมานิดนึงครับ
คือเราจะได้เช็คระบบด้วยนะฮะช่วยตรวจสอบให้เรานิดนึงนะฮะ
ถูกต้องครับ ครับพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะฮะ ช่วยบอกผมกันนิดนึงนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ช่วยกันแชร์ด้วยจ้าวันนี้ตลอดทั้งวันฮะดูได้ในเพจ Racing Car Thailand Channel นี้ละฮะ
ครับผม <laughs> เมื่อกี้ฮะรุ่นเมื่อกี้ครับ คุณมิสเตอร์ตั้มบอกว่า โอ้โหสตาร์ททีเห็นใจคันหลังเลยฮะ ไม่ทันตั้งลำข้างหน้าไปหมดแล้ว
อ๋อที่มี34คันใช่ไหม
ใช่ฮะ มันก็อย่างว่าแล้วครับคุณตั้มเขาก็ต้องแหม
โอ้
qualify ให้มันดีๆนะอย่างว่าครับ มาลงเอาเขาเรียกว่าเอาความสนุก
มา คันแรกเนี่ยพจน์ออโต้สวิตคันนี้นะฮะ163เอกพจน์ปิ่นทอง เอกพจน์ปิ่นทอง
สุดยอดสู้ๆนะครับคุณเอกพจน์
เอ้ารถของ สาพรขำพักน่าจะไม่พร้อมลงทำการแข่ง้ขันนะฮะ
โอ ครับ
ไม่มีด้วยนะฮะสำหรับ BMW E30 ไม่ได้อยู่ในแถวนะฮะ
ว้าวมา
รถน่าจะไม่พร้อมครับทำให้ตำแหน่งโพตกเป็นของเอกพจน์ปิ่นทองนะฮะมาคันต่อมาครับ152คันนี้ครับ การทำเที่ยงครับวิ่งอยู่ในคลาสของ 1,600 ซีซ
โอี้หน้าตาหล่อเหลาเลยนะแววตาเนี่ยมุ่งมั่นหน่อยนะครับ
นะฮะ นี่นะฮะเป็น Toyota DXKE นะฮะ
อ่าฮะ
ในคลาสของ 1,600 ซีซีน่าจะเป็นเครื่อง 4AGE นะฮะ
<laughs> ครับ
มาดูคันนี้ล่ะครับ
โอ้โห
สุเทพพิงเพาะครับหมายเลข159
นี่ฮะโอ้โห
วิ่ง อยู่ในคลาส 1,500 ซีซีนี่
สวัสดีครับ เฮ้ยหล่อเว้ยเฮ้ยหล่อหล่อสุเทพพิงเพราะเฮ้ย
น้องโอท็อปนะฮะน้องโอท็อป น้องโอท็อปนะฮะ มาคันต่อมาครับ
ฮะ ครับมาฮะใครชอบเฮอร์บี้ฮะมาดูฮะเดี๋ยวมีฮะ สีชมพู
มาดูคันต่อมาเป็นโตโยต้าเหมือนกันฮะหมายเลข 1
เลขอะไรครับ
ใครเอ่ยคันนี้
อ้าวนี่ฮะ
เอกพันธ์โมสันเทีย151ครับ
ครับ นี่ฮะดูฮะมีความพร้อมนะฮะถังดับเพลิงในรถเห็นไหมโอ้โห เรียกว่าความ safety ของรถแข่งนะแข่งในสนามครับ สุดยอดครับ
แต่ผมชอบรถเต่าสีชมพูมากเลยวิ่งใน Open Pro เนี่ยที่กล้องจับอยู่มา424ครับธนกฤษรีดอุไรนะฮะ
เนี่ยสวย สวัสดีครับพี่
ไอ้
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
เยอะ ทำตาฉ่ำมาเลย <laughs>
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
เราแข่งขันรถกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะฮะวันนี้รถแข่งทั้งหมดเกือบ700คันนะฮะสำหรับ Toyotires Racing Car Thailand
ฮะ เกือบ 700 คันเลยเหรอพี่
Final Round เกือบ 700รายชื่อนะฮะ
ไม่ธรรมดาอุ้ย
โอ้โหดูเครื่อง 3S Beam ครับไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห
3S Beam ขับหลังเครื่องของ Altezza 164ครับ
คันนี้ นี่ โอ้ นี่
อภินันท์มีโพคีวิ่งอยู่ในคลาสของ 2,000 ซีซีแน่นอนครับ
ลุยพร้อมนะครับ
3S Beam มันพิกัด
เยี่ยมเยี่ยม
2,000 ซีซีอยู่แล้วนะฮะ
ครับทักทายแฟนๆด้วยนะครับมากล้องไปนี่ก็พยายามทักทายแฟนๆด้วยป้าย3 นาทีขึ้นครับ นี่ฮะ
507ครับธนกฤษ แข็งเขตการนะฮะ
โอ้สวัสดีครับคุณธนกิจครับสู้ครับ เยี่ยมครับโอ้โหนี่ฮะชุดแข่งสวยๆนะหมวกกันน็อกนะแม่ใส่นี่เท่จริงๆฮะแข่งรถในสนามนี่ผมชอบฮะ มีโล
ตอนนี้เขาไม่แข่งกันบนถนนหลวง
บา นี่มาแล้วพี่โม
นี่ สตาร์บริดฮะสตาร์บริด หมายเลข44นะฮะโอ้โหเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลในรุ่น Open Pro
โอ้โห ผมชอบมากเลยครับ รถสวยครับ
เป็นเครื่องยนต์อะไรไหนกระซิบบอกมาหน่อยสิ
ไม่รู้ <laughs> โอ้รถสวยฮะเฮอร์บี้ เจอเต่าให้หยิกครับ ทำไมต้องหยิกก็ไม่รู้ เขาพูดมานะฮะ นี่ครับหมายเลขต่อไปครับ
หมายเลขครับ25ครับสุชาติอรุณสิริโชคนะฮะ
สู้ครับผมนี่ถ่ายทะลุกระจกเลยนะครับ ดูฮะ ชุดแข่งพร้อมหมวกพร้อมถุงมือพร้อม
นี่นะเรากำลังจะก้าวไปสู่เป็นยกระดับนะฮะจากแต่ก่อนนี่เสื้อยืดแขนยาวนะฮะแต่ตอนนี้คือทุกคนใส่ชุดแข่งครบหมดแล้วนะฮะรองเท้าผ้าใบไม่มีแล้วนะเป็นรองเท้าขับรถแข่งจริงๆนะฮะตอนนี้เราพยายามยกระดับ
นี่ฮะ 153ครับอนุสิทธิ์ผาสุขครับ
153 อนุสิทธิ์ผาสุข
ว้าวนี่ฮะสาวจากนิโตะครับ Racing Performance ฮะเฮียเก้าจัดให้ครับพี่โมครับ
ดูจักรแลแล้วรู้สึกว่าขาวดีจริงๆ
โอ้โหมีที่ดูต้องเยอะตั้งแยะไปดูอะไรเดี๋ยวโอ้ยพอหนุ่ม
ดูอีกรอบหนึ่ง
สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับเดี๋ยวมาดูครับจะเป็นการ formation lap ครับ
160นี่นพคุณเที่ยงสมบูรณ์นะฮะ
ครับ
รถสไตล์เรโทรเอานะ
โอ้โห
ดูจักรแลนะฮะดูจักรแลโอ
มาแล้วมาแล้วโอ้โห้ตากล้องโอ้โหโอ้โห
ยโอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยระวังกล้องหล่นแหมหมุนจัง ไปครับเนี่ยเดี๋ยวรอนะฮะเดี๋ยวรอเห็นไหมครับเขายังไม่ออกนะครับเพราะกรรมการยังไม่ตีธงเขียวให้ออกนะฮะดูไว้นะครับนี่ครับนั่นแหละครับ formation lap ไปครับมาแล้วครับ
เวลาขณะนี้ 8:30 นะฮะกับรุ่นที่ 2 ของการแข่งขันในวันนี้นะฮะขอบคุณครับเกือบ 400 คนดูในตอนนี้นะฮะขอบคุณครับอากาศเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันนิดนึงนะฮะ
เชียร์ใครครับพิมพ์เข้ามาครับเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาครับเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาครับฮะ
เชียร์เขาค้อหรือเขาทราย หรือสามารถ
ใช่ฮะเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาเลยครับภาพเสียงชัดเจนจากระยองคุณมนัสนะฮะ น้อยเล็กนะโอเคครับชัดเจนครับคุณเอ็ดดี้มาวิบอกว่าชัดเจนครับพี่บางโอเคครับภาพดีเสียงดีคมชัดมากครับบางใหญ่นนทบุรีคุณบอย EG VTech ครับ นี่ฮะชัดครับจาก A อะไรเนี่ย AC อะไรเนี่ยผมมองไม่ค่อยชัดนะฮะ and Design นะฮะ โอเคครับ บุรีรัมย์สัญญาณชัดเจน สวัสดีเฮียคำป้อมรถยกสไลด์เข้ามาชมด้วยนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ นะฮะชอบมากครับคุณโดนัท sound check โอ้โหมีทำเครื่องเสียงหรือเปล่าเราเนี่ย sound check มาเลยทีเดียวนะครับ ฮะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้400กว่าคนแล้วครับพี่โมครับในรุ่น2 เนี่ยฮะ
ก็ ตะกี้โทรศัพท์แฮงไปรอบหนึ่งครับ
<laughs>
<laughs> เมื่อคืนคงดูหนังไป
ไม่ผมก็ว่าพี่โมหายไปไหนออกไปวุ่นอยู่กับโทรศัพท์ครับเพราะว่า
วุ่นทำไมมันแฮง
เฮ้ยทำไมมันค้างฮะก็กดไลค์เยอะมากฮะ
ดูเพียบเลยนะตอนนี้แชร์ไปแล้ว240 ครั้งนะฮะขอบคุณนะฮะคนที่ดูอยู่ขณะนี้รวมไปถึงมาคอมเมนต์แล้วก็
โอ้โหขอบคุณมากครับ
กดสัญลักษณ์ถูกใจสัญลักษณ์หัวใจอะไรกันเข้ามานะฮะ
อย่าแชร์อย่างเดียวครับช่วยไปกดถูกใจเพจให้เราด้วยนะครับนี่เป็นเพจใหม่นะครับ Racing Car Thailand Channel ครับ
ครับ
นะฮะกดถูกใจให้นิดนึงนะครับขอบคุณมากเลยฮะ
ยะลาเสียงภาพชัดเจนตอนนี้ยะลาเป็นยังไงครับบรรยากาศใต้สุด
ครับอากาศดีไหมฮะอากาศดีไหม
ด้ามขวานนะฮะ
ครับอากาศดีไหมครับพี่น้องชาวยะลาครับ ภาพเสียงชัดเจนครับจากพัทยาครับคุณนนทนันนะฮะอินเผานะครับขอบคุณมากครับคุณนนทนันครับดูกันยาวๆนะฮะเอาข้าวเอาเคอร์มานั่งหน้าจอไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้ FC พี่ๆครับจากน้อง
น้องข้าว้
ข้าวโอ คุณอะไรนะคุณฟลุกเหรอคุณฟลุก
ฟลุกนัสรัน
โอ้สวัสดีครับคุณฟลุก อุบลภาพเสียงชัดเจนครับโอ้โหคุณเบียร์นินเปมน้องชายผมเองน้องเบียร์นะฮะนี่เขาก็ทำเกี่ยวกับกิจการพวกอะไหล่รถเหมือนกันนะ เบียร์วันวะเบียร์วันดูที่สนามได้อุบลมาบุรีรัมย์แป๊บเดียว นะครับเบียร์ สู้สู้เด้อโอเคครับ
แล้วหลังจากจบรุ่นนี้ก็เป็น C18 เลสคาเพนไลท์นะฮะขอตอนนี้มารอหน้าปากทางพิษเลยนะครับ
ครับ นะฮะ
นี่ครับรถ safety car จากดีเพชรอีซูซูนะสีเขียวๆนะแล้วโดยเฉพาะปีหน้านะปีหน้ารถแข่งอีซูวันเมกเลสซึ่งเป็นรุ่นไฮไลท์จะเป็น โฉมใหม่ล่าสุดนะฮะพลานุภาพพลิกโลกนะฮะ
ใช่ฮะ
รับชมได้เลยปีหน้า 2020นะ 2020
ผม ไม่อยากจะบอกว่าผมไปขับมาแล้ว โหรถหล่อมาก
หล่อจริงๆ
ใช่ฮะแล
คนดูทั่วทั้งเมือง้
วแบบผมได้มีโอกาสไปขับรถแห่ในเมืองบุรีรัมย์ครับก็คือขับตัวใหม่เลยฮะพลานุภาพพลิกโลกขับไปที่ไหนบอกเลยฮะทุกคนฮะยกนิ้วให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
สวยฮะสวยมาก
อ๋อเขาบอกรถเต่านี่เป็นเครื่องโรตารี่นะฮะรถเต่าสีชมพูนี่เครื่องโรตารี่
อ๋อ ขอบคุณข้อมูลครับ
อ๋อ
<laughs> ผมยังไม่รู้ข้อมูลเลยฮะว่าไม่ได้เดินไปไหนเลยครับเพราะมาตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เรา
ถ้าได้ยินแต่เสียงนึกว่า RX-7 นะฮะแต่อยู่ใน
ใช่ใช่อ๋อ
body รถเต่านะฮะ
รอบ อ่ะมาแล้วครับตั้งแถวแล้วครับพี่โมครับเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยตัวแบบ rolling start ครับ4รอบสนามด้วยกันครับกับ437ฮะ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู มาฮะลุ้นกันครับในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2เอาแล้วฮะอยู่ที่หัวแถวแล้วครับเขาตั้งขบวนยังไง จัดแถวมาแล้ว ไฟแดงดับแล้วครับพี่โมฮะไฟแดงดับก็ชูดออกไปสิครับ
เรากำลังเข้าสู่โค้งหนึ่งที่จะต้องเลี้ยวขวานะ
ไฟแดงดับ
ครับ หลังจากนั้นก็จะเจอทางตรงยาว1 กิโลมารับชมกันกับรถแข่งทั้งหมด 24 คันในรุ่นของ Retro Club Thailand
โอ้โห รถเรโทรนี่นะ มีเสน่ห์ฮะ ดูฮะเป็นกล่องๆฮะเขาจะมีเสน่ห์ก็คือแบบเอามีใครหมุนไปนั่นเอามีหมุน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 
นี่โพสออโต้สวิตนะเอกพจน์ปิ่นทองจั่วหัวขึ้นมาแล้ว
โอ้โหหมุนไปแล้วฮะนี่ฮะช่วงเช้าฮะ
อันดับ 2 2 5เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะโอ
โอ้โหนี่ฮะ
้ย
เห็นไหมครับเสน่ห์ของเรโทรเขาจะเป็นที่ไฟฮะ
ไฟสมัยนั้น
ไฟเหลี่ยมไฟกลมใช
เขาจะ
่
กลมก็คือกลมดิกเลยนะสมัยนั้นเหลี่ยมก็คือเหลี่ยมจริงๆ <laughs>
เจ้ากลมเลยฮะ ถูกฮะไม่มีมนไม่มีว้าวเลยฮะเหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมเลยฮะโอ้โหดูฮะ มากันครับนี่ครับกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่กับ การแข่งขัน
นี่การทำเที่ยงมาอันดับ2นะฮะการทำเที่ยงอันดับ2แล้วก็อันดับ3ก็เป็น สุเทพเพ็งเพาะน้องโอท็อปนะขับรถคันสีฟ้านี่อันดับ3นะฮะ
เห็นป้ายญี่ปุ่นกันมาเลยฮะกูไม่เชื่อว่าเป็นรถญี่ปุ่น
ตามมาด้วยธนกิจดิดอุไรอภินันท์มีโภคีธนกิจ แข่งเขตกานะเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลนะฮะ
นี่ฮะเฮอร์บี้ฮะรถเต่าฮะโอ้โหหมายเลข44สวยเด่นจริงๆเอามาดูฮะผู้นำฮะนี่ฮะโดนครับหมายเลข159ครับกำลังบี้อยู่ครับกับ152ครับ152นี่กำลังเป็นผู้นำอยู่นะฮะ
ในรถเต่าเครื่องโรตารี่
กันทำเที่ยงฮะ เอายังไงฮะเหมือนจะโดนฮะเหมือนจะโดนยังไงฮะจังหวะนี้ครับพี่โม
โดนไหม คู่นี้เขาเป็นคู่ดูโอกันอยู่แล้วเป็น้คู่ดูโอตอนนี้โอท็อปขึ้นมาอันดับ2นะฮะน้องโอท็อปขึ้นมาอันดับ 2การอยู่อันดับที่3โดยอันดับที่1ก็เป็นเอกพจน์ปิ่นทองนะฮะ
โอ้โหพี่ โอ ย โอท็อปฮะ
นี่นะครับโอ้ยดูการตอนนี้มา โค้งกำลังเข้าสู่โค้ง 12 แล้วก็กำลังจะผ่านไปแล้ว1รอบนะฮะ
นี่ฮะ เข้าในครับ152เข้าในครับดูว่าจะบานออกไหม
มาดู
ดูตัดฮะดูตัดดูเห็นไหมผมบอกแล้วบานออกไปบานออกไปบานออกไปไหมแน่นอนครับดูครับเอาแล้วมาดูทางตรงครับพี่โมครับการสแตนดูใครว่าใครขึ้นใครขึ้น
รถสไตล์นี้เป็นนี่ อ้าวอย่างนี้มาดูการทำเที่ยง 1,600 ซีซีนะเพราะฉะนั้นนะเขาจะได้เปรียบเรื่องซีซีนะฮะแต่เรื่องของการเข้าโค้งในน้องโอท็อป
โอ้โห แกการรถดูฮะโอ้โหนี่ใจเย็นใจเย็น
ทางตรงต้องยกให้กันนะฮะ
เห็นไหมยกมือโทษขอโทษเพื่อนนะในรถเลยไม่ได้เจตนาครับไม่เป็นไรครับเอามาครับต่อไปครับ
เรามาดูเต่าเฮอร์บี้นะฮะเต่าเฮอร์บี้ตอนนี้ตำแหน่ง ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะรถเต่าเครื่องโรตารี่นะฮะ
นี่ครับอันดับ2ครับนี่ฮะ ในกลุ่มนี้ครับอันดับ2อันดับ3นะครับโอ้ครับผู้นำไปยาวแล้วฮะ
อันดับ 4 ก็เป็นเอกพันธ์โมสันเทียอันดับ 5 อภินันท์มีโพคี
ดูไฮไลท์ฮะนี่ดูไฮไลท์จุดนี้ครับ
ดู
นี่
ยังไงเอ่ย
หมุนนะเปล่า
อ๋อคือนี้หมุนเองไม่มีอะไรจ้ะ
โอเคครับหมุนครับ
หมายเลข160หมุนไปฮะนพคุณเที่ยงสมบูรณ์
โอเวอร์ไปหน่อย ครับ over ไปนิดหนึ่งไป
อาสมจิตธนกฤษแข่งเขตการแล้วก็เศรษฐวิทย์คันนี้ครับเศรษฐวิทย์คือเต่าเฮอร์บี้สีชมพูที่อยู่ข้างหลังนะฮะ
มาแล้วฮะ
ในเครื่องโรตารี่แต่ เป็นยังไงครับโรตารี่จะสำแดงเดชไหมนะฮะ โอ้เสียงนี่ ปี๊ดปี๊ดสนั่นหู
นี่ฮะไปฮะ นี่อยู่ในการแข่งขันใน race ที่2ครับกลุ่มที่2นะครับ C37 ครับ นี่มีเฮอร์บี้ด้วยฮะขวัญใจหลายๆคนนะครับ
อยากฟังเสียงชัดๆจริงๆเลยเนี่ย
เอาลงไปเลยครับพี่โมลงไปสนามครับตอนนี้บอกว่าลั่นมากครับข้างนอกก็บอกว่าลั่นมากฮะ อ่ะมาดูกันต่อจ้ะ สี่รอบสนามตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2นะฮะ
โอ้โหไวจริงๆนะฮะความยาว
กำลังจะเข้ามา 2มาดูคันนี้มาเบียดกัน
4.554 กิโลเอาบังกันไว้ฮะบังเอ้ยยังไงเบียดเบียดเบียดเข้าในได้ไหม
เขาเรียกว่า
507 507 เรียบร้อยครับแซงเข้าไปครับแหม
แบบนี้เขาไม่มีการ contact ไม่มีการสัมผัสกันคือเป็นการ side by side ที่เรียกว่า ไม่เอารถมาถูกันน่ะ
โอเคครับ
ไม่มีการสัมผัสกัน
ก็พยายามก็คือแข่งกันครับไม่เอารถมาแปะกันแล้วฮะว่าง่ายๆรักษารถโอ้โหนี่ฮะ นี่เป็นกลุ่มของที่2ที่3ครับกำลังไล่บี้กันอยู่ครับคู่หูดูโอนี้แหม หมายเลข159มีโอเวอร์นิดๆนะเดี๋ยวดึงกลับมาได้ครับ นี่ฮะอันดับที่2ครับ
โพสอันดับที่1อยู่วิ่งอยู่ในคลาส 2,000 เพราะนั้นเครื่องเขาน่าจะต้องเป็น 3S แน่นอนฮะแล้วโตโยต้าถ้าเป็น 2,000 ซีซีต้องเป็น 3S นะฮะ
ครับ นี่ฮะ152ครับกันคำเที่ยงครับ เหมือนยืดออกมาฮะ
ทางตรงต้องเสร็จกันนะฮะเพราะการ 1,600 ซีซีส่วน น้องโอท็อปนี่เครื่องยนต์ 1,500 เอา
โอ้ ดูจังหวะนี้ฮะโอ้เกือบไปฮะแหมหัวใจจะวายนิดหนึ่งนิดเดียว
หลบกันหลบกัน <laughs>
นี่ฮะผู้นำของกลุ่มนี้ครับ C37 ครับหมายเลข163ครับเอกพจน์ปิ่นทองนะฮะโอ้โห
ครับ
มายาวๆครับ บอกผมไปก่อนแล้ว รถสวยฮะคลีนนี่ นะครับ ผู้สนับสนุนเต็มรอบคันเลย
ถ้ารุ่นนี้ถ้าเป็นตัวสองประตูเขาเรียกว่าเกอีกระเทยนะฮะเป็นคูเป้นะฮะ
<laughs> อ๋อครับ
ก็เรียกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างยังมีราคาอยู่นะถ้าเป็นสองประตูนะฮะ
นี่ฮะ163ครับวิ่งกันยาวๆฮะ ไปกันเลยฮะไม่รอใครแล้วครับนี่ฮะผู้นำครับ
ไม่รอเพื่อนรอฝูงเลยไม่รอกันเลย
ไปแล้ว เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ครับก็จะเป็นรุ่น
<laughs>
C18 นะครับ C18 นะฮะนักแข่งก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับ โอ้เวลาที่เขาทำได้นะฮะในรุ่นนี้พี่โน
ตอนนี้ 2 นาที08นะเวลาดีสุดของผู้นำเอกพจน์ปิ่นทองนะเบสแลบเขา2นาที 08.402
ครับเดี๋ยวต้องดูฮะเวลาจะเร็วขึ้นเรื่อยๆฮะ พวกรุ่นโอเพนวันนี้นะฮะมีต่ำ2ครับ ต่ำ2นาทีแน่นอนครับ อ่ะโอ้ลาดแบบแล้วครับ
นี่นะครับเหลืออีกแค่หนึ่งรอบสนาม 4.54 กิโลเมตรเท่านั้น
ครับผมเท่านั้น <laughs> พี่โนมีเพี้ยนเสียงด้วยเท่านั้น
เท่านั้นโอ้นี่เราอยู่เหนือหรืออยู่ บุรีรัมย์เนี่ย
ไม่มันหนาวครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยมันหนาวเอ๊ะเข้าพิษเหรอ159
อ้าวเฮ้ย น้องโอท็อปเป็นอะไรไปนะเมื่อกี้เข้า pit lane ใช่ไหม
เข้าพิษเลยครับเข้าพิษครับ
เข้า pit นะ
เข้าพิษไปเลยฮะงงฮะอยู่ดีๆเข้าพิษครับสงสัยรถมีปัญหาครับไม่จบแน่นอนครับ อ้าว last lap ครับรอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วอ้าวอย่าลืมครับตอนนี้ผู้ชมในเพจครับ
นี่แหละครับมาแล้วครับอันดับขึ้นไหมครับสำหรับเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูนะฮะรถเต่านะฮะยังคงอยู่อันดับที่8นะฮะ
นี่ฮะเอาเข้าพิษมาครับต้องเข็นฮะเข้าเข็นเลยฮะ
เข้า pit จริงด้วยนะสำหรับน้องโอท็อปนะฮะ
ครับอันตรายครับ เอาฮะเอาฮะเอาครับมาครับมาครับนี่ฮะหมายเลข163ผู้นำในรุ่นนี้ฮะ
เอามีน็อกรอบด้วยนะฮะกำลังจะน็อกรอบรถหมายเลข 4 424นะฮะ
ไล่นอกรอบครับ 424ครับ ธนกฤษลีดบุไรครับจะโดนน็อกรอบครับ นี่ฮะ163ครับผู้นำครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ นี่ฮะรุ่น retro car ครับ retro car รถ เรียกว่าเก๋าฮะ
ต้องคือตามกฎแล้วต้องเป็นรถที่ต่ำกว่าปี86ก็คือ86 85 84จนถึง7 เนี่ยก็คือมาแข่งรุ่นนี้ได้
86 85ต้องตี80เหรอ
อ่าฮะ
ตั้งแต่ต่ำลงไป
ต่ำกว่าปี86ลงไปอ่ะ
อ๋อโอเค86 85 84 83 82นับเขาดาวกันไปครับ
ใช่ ใช่
นี่เขาเรียกว่าเรโทรฮะช่วงนี้กระแสเรโทรมาฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
ครับ
street อะไรแล้วแต่ฮะทุกอย่างครับแพงไปหมดครับถ้าเป็นเรโทรฮะเพราะมันเป็นของสะสมครับพี่โมครับ
ครับ แต่ไม่เมียเก่าไม่ยังถูก
<laughs> แล้วมันนั้นช่วยไม่ได้ฮะ
<laughs> ทำไมไม่
อันนั้นเซลฮะอันนั้นเซลฮะราคาเซลฮะ
แรงของเก่า <laughs>
นี่ฮะเอาละครับ ผู้นำครับ163จะเข้ารับธงหมากรุกแล้วนะครับ T12 ครับนี่ฮะ นี่
ชูดมาเลยฮะรับธงรอๆนะสำหรับพจน์ออโต้สวิตนะเอกพจน์ปิ่นทองนะฮะ อันดับที่2ก็นี่แหละครับเข้ามาครับการทำเที่ยงนะฮะ ในคลาสของ 1,600 ซีซี อันดับ3ก็ทิ้งห่างนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาอีกสักพักหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นของอภินันท์มีโพคี ในรุ่นต่อไปก็จะเป็นคลาสของรถ เก๋งนะเรียกว่ารถเยอะเหมือนกันนะในรุ่นของ C18 และ Racing Car Thailand เดี๋ยวหลังจากจบรุ่นนี้เราก็จะนำภาพไฮไลท์มาชมกันอีกสักนิดนึงแล้วก็ตัดเข้าโฆษณาหลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นที่3ของวันนี้นะรับชมเพจ Racing Car Thailand Channel นี้ทั้งวันเลยนะฮะ นี่ครับอันดับที่3รถคันสีส้มๆคันนี้รับธงไปแล้วครับอภินันท์มีโพคี อันดับที่4ธนกิจแข็งเขตการ อันดับที่5ครับน่าจะเป็นรถเต่าสีชมพูครับเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลนะฮะ
ยินดีกับนักแข่งทุกท่านด้วยนะฮะนี่ฮะเป็นรุ่นที่2ของวันนี้เท่านั้นครับวันนี้เรามีถึงกัน20รุ่นด้วยกันนะฮะดูกันยาวๆฮะและตอนเย็นครับมี E45 อีกนะฮะ Endurance นะฮะ เรียกว่า Endurance สนามนี้นี่โอ้โหเยอะครับเยอะครับรถเยอะเลยครับ
เยอะทั้งสายเบนซินสายดีเซลนะฮะเดี๋ยวมาดูกันรุ่นสุดท้ายปิดท้ายช่วงเย็นนะฮะ
ครับ เรียกว่ารถมากมายทีเดียวนะฮะ
700 รายชื่อนะฮะวิ่งกันวันนี้นะฮะโอ้เต็มสนามช้างบุรีรัมย์
นี่ฮะ รายชื่อนะครับอันดับนะฮะนี่ครับ
อันดับ 1ครับเอกพจน์ปิ่นทองอันดับ2การทำเที่ยงอันดับ3อภินันท์มีโพคี อันดับที่4ธนกฤษแข้งเขตการอันดับที่5เอกพันธ์โมสันเทียอันดับที่6เศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลที่7นพคุณเที่ยงสมบูรณ์ที่8อนุสิทธิ์ผาสุขที่9สุชาติอรุณสิริโชค อันดับ10นะฮะนิรันดร์แตงโสภานะฮะ น่าเสียดายน้องโอท็อปเหลือเกินนะฮะ
นี่ฮะเดี๋ยว แหม่ไม่น่าแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไงครับชมไฮไลท์ครับ